ถัดไปจะเป็นการใช้งานคำสั่ง การเขียน ด้วยวงรี นะครับ เราจะทดลองสร้าง พื้นชั้น 2 นะครับก่อนอื่นก็เปิด ไฟล์ exercise 1 ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับผมประมาณนี้เนาะจากนั้นนะครับเราจะเปิดในส่วนของ 3D ขึ้นมาดูก่อน เพื่อดูมุมมองของ 3D กดปุ่มชิปค้างไว้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นก็ไปที่ view นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้มันออกเสียงเป็น tile window นะครับ tile window tile นะฮะ ประมาณนั้น tile window ที่ผ่านมาผมพูดเป็น tile นะครับ ไปดูศัพท์และ tile window ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เอาตามศัพท์ นะฮะ ออกเสียงตามนั้น นะครับ โอเค ผมจะปรับหน้าจอนะครับ standby ไว้ที่ แปลนชั้น 1 นะฮะ แปลนชั้น 1 ดูตรงเบราว์เซอร์นะครับ ตรงแปลนชั้น 1 นะฮะ นะครับผม จากนั้นก็ กดตรง tile window เนี่ยนะครับ ให้มันเป็น 2 แปลน ตัวนี้เราจะมองมุมมองในส่วนของชั้น 1 นะครับ ตัวนี้จะมองในส่วนของตัว 3D นะครับผม อ่ะ ไปดูกันสำหรับคำสั่ง elif ไปที่ Architect ก่อนนะครับ ผมใช้ wall นะฮะ ครับ ให้แน่ใจว่ามีการคลิกตรง pick wall ไว้นะครับผม จากนั้นมาที่ตรงนี้นะครับซูมขึ้นมา ปรับนะครับ ในส่วนของตัว นี้นะฮะ เป็นระดับพื้นชั้น 2 พื้นชั้น 2 ที่เราจะสร้างขึ้นมานะครับ ก็เป็น Standard Timber Wood นะครับผมประมาณนั้นเลื่อนเมาส์มาตรงบริเวณนี้นะครับ กดแท็บไป 1 ครั้ง คลิกซ้าย 1 ครั้งนะครับ ซูมเข้าไปดูก่อนนะครับว่าพื้นถูกสร้างขึ้นมานะครับ ชิด ผนังด้านในหรือไม่นะครับ จากนั้นก็ ใช้คำสั่งลายจำเส้นกันไปก่อน นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัดเข้าไปเลย คลิกนี้นะฮะเรียบร้อยนะครับ กดปุ่มล็อก 1 ครั้งนะครับ โบก็ให้นะฮะไปที่วงรีครับ กะลองสร้างดูเลยฮะประมาณนี้นะครับ นี่ คลิกซ้าย 1 ครั้งนะครับ กดปุ่ม Escape 2 ครั้งออกไป กดปุ่ม Finish นะครับผม โปรแกรมจะถามนะว่าเราจะ อยากจะ set up ให้มันอยู่ในระดับของข้างล่างหรือไม่ ชั้นล่างหรือไม่เรากด no นะครับ โปรแกรมก็จะถามขึ้นมาอีกนะครับว่าถ้ามันมีการ overlapping เนี่ยนะครับ จะให้ลบออกไหมลบนะครับกดออกไปนะครับ escape ออกไปเราจะได้ ในส่วนของพื้นชั้น 2 นะครับ ที่มีการเจาะแบบนี้นะฮะ ตัวแปลนตัวนี้มันเป็นแปลนชั้น 1 นะครับ มันจะไม่โชว์ในส่วนของถ้าน้องๆเพื่อนๆอยากจะดูนะครับ ต้องเข้าไปดูตรงแปลนชั้น2เนี่ยฮะมันจะโชว์เป็นภาพของชั้น 2 อย่างที่แจ้งให้น้องๆและเพื่อนๆทราบนะในส่วนของ Revit เองเนี่ยมันก็จะเป็นการโชว์ ในส่วนของ แต่ละแปลนแต่ละภาพฉายของเขานะครับผมประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะครับ นี่ก็อยู่ในส่วนของการใช้ วงรีเจาะส่วนต่างๆ ก็ทำได้หมดแหละนะฮะลองเอาไป apply ใช้งานกันดู เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ไปก่อน ไม่ปิดไม่ปิดผม undo กลับ ผมจะใช้ไฟล์นี้แหละนะครับหัวข้อถัดไปก็เป็นการเขียนวงรีครึ่งเสี้ยวนะครับ ก็คือ partial ellipse นะผม undo กลับนะน้องๆ undo กลับนะครับ มัน step ไม่เยอะ undo กลับดีกว่าขี้เกียจเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมา หรือใครอยากจะเปิดขึ้นมาก็เปิดแล้วกันนะ ไม่ว่ากัน นะ undo กลับนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะฮะ คราวนี้จะลองเขียนฝ้านะครับฝ้านะครับ ไปที่ Architect Standby ชั้นหนึ่งไปก่อน <coughs> นะครับผม ทำให้คลิกนะ จากนั้นไปที่ Architect นะครับ Ceiling นะครับ ผมเลือกเป็น Sketch Ceiling นี่นะฮะ นะครับผม ตรงนี้ก็กด pick ไว้ก่อน หรือมาประมาณนี้นะฮะ กด Tab นะฮะ โบเขาให้นะคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ต่อเส้นนะครับ ไม่ต่อสิ ผมจะใช้ตัวนี้เลย วงรีครึ่งเสี้ยวนี้เลยนะครับ ลากเข้ามา นี่นะฮะ จากนั้นก็ปรับจากจะให้มันโค้งแบบไหนนะ ก็ดึงออกไป กด Escape ออกไปนะฮะ กด Finish นะครับผม กด Escape ออกไปนะครับ ฝ้าก็อยู่ในระดับประมาณนี้นะครับผม ง่ายๆสำหรับการ สร้างในส่วนของ ฝ้านะครับ ลองไป apply กันดูนะครับ ก็ใช้ที่ผ่านมาก็จะเห็นใช้แค่ exercise 1 exercise 2 นะครับ ลองดูนะ ใครที่ดูกันอยู่นะครับผมที่ปัญหาอะไรก็ถามกันก็มาได้นะครับสำหรับน้องๆที่ สั่งซื้อในส่วนของ ตอนนี้มีเพื่อนๆด้วยหลายท่านนะครับ ที่สั่งซื้อในส่วนของชุดวิดีโอการเรียนการสอน Revit พื้นฐาน นะครับ รวมถึงชุดที่มีการจำหน่ายอยู่ในส่วนของบ้าน 2 ชั้นนะครับ และใครที่สั่งซื้อในส่วนของชุดเรียนออนไลน์ ติดปัญหาอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของคำสั่งนะครับถัดไปที่เกี่ยวข้องกับ กลุ่ม คำสั่งในการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะก็เปิดตัว แบบฝึกหัดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อน ในส่วนของ Align นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานได้ง่ายๆโดยดูจาก ในส่วนของ Modify นะครับ คลิกที่ Modify Align อยู่ตรงนี้นะฮะ น้องๆคนไหนที่เคยใช้งานในส่วนของแถบคำสั่ง modify ในส่วนของโปรแกรม AutoCAD ก็จะคุ้นเคยกับ Align เป็นอย่างดี แต่ว่า Align ในส่วนของ AutoCAD เนี่ยไม่มีการกล่าวถึงค่อนข้างน้อยอยู่นะฮะยังไม่มีการกล่าวถึงมากนะแต่ว่าในส่วนของ Revit เนี่ย เหมาะมากนะครับในการย้ายชิ้นงานในลักษณะของแนวตั้งแนวนอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่เราได้ในส่วนเปิดตัวไฟล์ตัวแบบฝึกหัดตัวนี้ขึ้นมานะครับผม ไปดูนะครับคลิกซ้ายที่คำสั่ง Align นะครับเลื่อนเมาส์ลงมานะครับผมเมื่อเราคลิกซ้ายที่คำสั่ง Align เนี่ย นะครับเราก็จะหาจุดที่เรียกว่าเป็นจุดอ้างอิง หรือว่าเป็นจุด center นะครับที่เราต้องการจะให้วัตถุอื่นๆเนี่ยมันย้ายตัวเองเข้ามาตามจุดอ้างอิงของเรานะครับผมคลิกซ้ายนะครับเลื่อนเมาส์มาแล้วก็คลิกซ้ายตรง center ของประตูชั้นล่างนะครับคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง นะครับจากนั้นผมก็เลื่อนเมาส์ไปที่ในส่วนของจุดที่ผมต้องการจะใช้จุดอ้างอิงก็คือตรงแถบหน้าต่างเนี่ย ผมคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับหน้าต่างมันจะย้ายมาตามแนวที่ผมต้องการเลยจากนั้นผมกดปุ่มล็อกไว้ก่อน แล้วผมเลื่อนเมาส์มาที่แถบ ด้านบนของประตูนะครับผมคลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนเมาส์มาที่ด้านบนของหน้าต่างฝั่งซ้ายมือนะครับคลิกซ้ายหนึ่งครั้งจากนั้นกดปุ่มล็อกไว้ นะครับคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง คลิกซ้ายหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับนี่นะฮะซูมไปนิดนึงถ้าหาไม่เจอซูมเข้าไปก่อนนะครับมันจะขึ้นเป็นจุดตรงนี้ขึ้นมาให้เรา นี่ครับเป็นแนวคลิกซ้ายนะครับ อ่ะโทษทีมันออกจากคำสั่งนะ อันนี้จะเป็น <laughs> ถ้าเมื่อกี้ผมคลิกตรงนี้แล้วผมมาคลิกตรงนี้ประตูจะขยับแทนอ่ะดูก่อนนะฮะ กด Escape ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ undo กลับ นะฮะ คืออันนี้มันจะเป็นแนวนะครับมันจะเป็นแนว Ctrl Z นะครับ นี่นะครับกลับมาก่อน นะฮะ ดูนะฮะ step อยู่ตรงนี้นะครับผมคลิกที่ยังอยู่ที่คำสั่งลายอยู่จากนั้นผมเลื่อนมองมาที่ตรงนี้ฮะซูมเข้ามา นี่ตัวนี้ก็จะเลื่อนลงมาตัวนี้ออกไปล็อกไว้นะครับประมาณนี้แนวนี้ นะครับแนวนี้นะฮะอันนี้คือการใช้งานคำสั่ง align คือ Ctrl Z เนี่ยในกรณีที่ undo มันในส่วนของตัว Autodesk เนี่ยก็จะมีผลนะน้องๆนะฮะคือบางครั้งมันไม่แสดงโหมดให้เราใช้งานก็ใช้ Ctrl Z นะครับผมผลิตภัณฑ์ของ Autodesk ก็จะคล้ายๆกันนะครับผมประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูต่อนะครับนะในขณะที่เรายังอยู่ที่ไฟล์ตัวนี้อยู่นะครับเราจะทำการย้ายหน้าต่างนี้ไปกด Escape ก่อนนะครับ2ครั้งนะครับเพื่อออกจากคำสั่งนะครับ Escape ของ Revit น้องๆจำไว้เลยนะฮะต้องเบิ้ลนะฮะกด2ครั้งครั้งเดียวมันอาจจะไม่ออกจากคำสั่ง ในส่วนของการใช้งาน move นะครับก็คือตัวนี้นี่นะครับผม move คลิกซ้ายไปที่ move นะครับแล้วก็เลื่อนเมาส์ไปอย่างชิ้นงานที่เราต้องการจะย้ายคลิกซ้าย1ครั้งนะครับจากนั้นกด space bar ก่อนนะเพื่อให้มันกำเนิดเป็นจุดอ้างอิงหรือว่าจุด tag ขึ้นมาเราคลิกซ้ายยังจุด tag นะครับเราก็เลื่อนเมาส์มาเลื่อนเมาส์มาในทิศทางนี้นะฮะ การเลื่อนเมาส์มาทิศทางนี้นะฮะ นะครับมันจะมีผลกับ ในส่วนของแถบด้านล่างก็คือเมื่อกี้มันมีการอ้างอิงกับแนวของตรงนี้อยู่ ให้เพื่อนๆกด Escape ไว้ก่อนหนึ่งครั้งนะครับกด Escape ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราใช้คำสั่ง move ไปนะครับ move นะครับเราคลิกไปที่ชิ้นงาน นะครับตรงนี้นะฮะ นะครับจากนั้นกด แท็บนะครับปังก็ให้นะครับ ให้คลิกตรง disjoint ตรงนี้ก่อน นะครับ disjoint ตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วก็กดตรงนี้ไปด้วยนะครับ constraint เพื่อให้มันย้ายไปในทิศทางเดียวนะครับทิศทางเดียวก็คือทิศทางที่ไม่มีการเยื้องนั่นเองนะครับจากนั้นก็คลิกนี้นะครับเราก็เลื่อนเมาส์ไปอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะพอเราเลื่อนเมาส์มาอย่างเงี้ยปุ๊บตัวมันจะไม่มีการคือมันจะไม่เสียศูนย์นะครับในการย้ายของมันจากนั้นป้อนตัวเลข1เข้าไป น้องๆดูอย่างนี้นะฮะการใช้งานในส่วนของ Revit เนี่ย บางครั้งเราป้อนตัวเลขเข้าไปแล้วมันไม่ขึ้นมันไม่ใช่เกิดจากโปรแกรมนะน้องๆไปดูตรง num lock ก่อนนะ ตรง number lock น่ะไปกดดูก่อน น้องๆบางคนถามเข้ามาป้อนตัวเลขไม่ได้นะครับกดตัวเลข1เข้าไปก็แล้วกด enter 1ครั้งนะครับเมื่อเรากดตัวเลข1ครั้งมันจะเกิดการเตือนขึ้นมาไอ้ตรงนี้นะฮะเกิดการเตือนขึ้นมาน้องๆดูงี้เนี่ยมันจะมีเป็นเส้น ลักษณะขึ้นมาและมันจะมีwarning เตือนขึ้นมานะครับผมบอกว่าการย้ายของชิ้นงานตัวนี้นะครับของผนังเนี่ยมันไปชนผนังอีกตัวหนึ่งที่อยู่ภายใน นะฮะเอาเราปิดออกไปก่อนนะครับปิด warning เตือนตรงนี้ไปก่อนนะครับผมแล้วกด H ไปก่อน นะครับ ลองไปที่ปุ่ม browser นะครับลองไปดูแปลนชั้น2ลองคลิกเข้าไปนะครับซูมขึ้นมา นี่ฮะ หน้าต่างที่เราย้ายมาเนี่ยมันแจ้งว่ามันเข้ามาชนกับผนังตรงนี้ดังนั้นไม่สามารถที่จะ ย้ายเข้ามาได้นะครับมันมาตัดกับผนังตรงนี้นะครับอ่ะนะครับเราคลิกไปที่ หน้าต่างได้เลยนะฮะในขณะที่เราใช้ กดไปที่คำสั่ง move นะครับเราก็เลื่อนจุดแท็กนี้นะครับ ลากออกมาให้มันชนตรงนี้ฮะ นี่นะครับผมเพียงเท่านี้ก็จะสามารถได้หน้าต่างกด Escape ออกไป นะครับแล้วก็กลับไปดูก่อนกลับไปดูในส่วนของ รูปด้านทิศใต้นะครับผม หน้าต่างก็อยู่ตรงโซนนี้ซึ่งเมื่อกี้มันเข้าไปชนที่ในส่วนของ ผนังนั่นเองนะครับคำสั่ง move เองก็ยังสามารถใช้งานจากขั้นตอนอื่นๆได้ด้วยนะครับมาดูการใช้งานจากขั้นตอนอื่นอย่างไรผมจะ test ในส่วนของแปลนพื้นชั้นหนึ่งก่อนนะ เราซูมมาอย่างนี้นะฮะ เราจะเห็นเราอยากจะย้าย อะไรแล้วก็ย้ายได้เลยนะอย่างเช่น อยากจะย้ายดูอย่างนี้นะฮะ ผมจะย้ายในส่วนของประตูนี้ไปนะครับผมคลิกไปที่ประตูได้เลย นะครับในขณะที่เราเลื่อนเมาส์มาเนี่ย สังเกตดู cursor นะฮะ cursor ของเราจะกลายเป็นคำสั่ง move ทันที นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะคลิก นะครับแล้วก็ดึงมันไปได้เลยนะฮะเลื่อนไปนะฮะเลื่อนไป นะฮะเห็นไหมฮะเลื่อนไปสักตรงไหน นะฮะตรงนี้ก็ได้นะฮะปล่อยนะครับผมแล้วก็ซูมขึ้นมาหรือเลื่อนออกไปอีกทิศทางหนึ่ง แบบนี้ก็ได้นะฮะ นี่ฮะ นี่นะครับผม นะครับกด Space bar กด space bar มันจะสลับให้จะสลับข้างให้เองนะครับ หรือนะครับในขณะที่เรายังเลือกใช้ตัวประตูอยู่เนี่ย การย้ายสามารถย้ายจาก ปุ่มลูกศรได้นะ กดลูกศรนะครับ กดลูกศรตรงแท็บคีย์บอร์ดเห็นไหมฮะ กดมันก็จะ ขยับขยับไปแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทิศทางการย้ายนะครับ หรือ หมุนให้ประตูมันเข้ามาด้านใน อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ลอง Escape ออกไปดูนะครับ ลองฝึกแล้วดูครับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆสำหรับคำสั่ง ต่างๆนะครับ